โซฮานมาทั้งทีเฮียจกปูนแม่งเลยเฮียโซฮานมาทั้งทีคิดมาคิดมา
พี่ไม่เก็บอะพี่
เอารีเกมแป๊บนึงรีเกมก่อน
มาสี่ถุงแล้วเว้ยเอาดิ มันมันตันแค่สิบห้าเองนะในรถอ่ะเอ้ยจะไปดึงไหนอ่ะ เอ้าหายไหนไม่รู้นะ ฮัลโหลจะไปดึงไหนอ่ะ
พี่ไปจกไหน
พี่จะไปตึกเนี่ย ด้านหน้านู่น
ฮะ
พี่จะไปจกด้านหน้านู่น
จกหน้าไหนอะ
ตรงนู่นน่ะ เออ
ไปเดี๋ยวพี่นำไป
มามา
ไปไหนรอดไหมเนี่ย
<laughs>
ชิบหายแล้ว
ยอด
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
คืออะไรอ่ะ
น่าไอโปรเทคโดนจับแล้ว
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้
พี่เห็นรู้จักแล้วพี่เห็นปะ
เรียบร้อยหนูพูดเยอะไอ้เหี้ย
เออโดนจริงว่ะ
เออ
ผู้เด็กผู้เด็กงอมมาบอก
ได้ทุกทางแม่งเอ้ยแพ้ฟุตบาทไปเลย
จริง จกจนแบบจะรู้จุดอยู่แล้วนะตอนนี้ จะจำจุดได้อยู่แล้ว มีคนจกอะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันต้องรีบจบรีบไปอ่ะ
เออ
เฮ้ยรถใครวะแม่ง
รถใครอ่ะ
เอารถมันไปแอบก่อนไหม
<laughs>
มีร้องอ่ะ
ได้สามคนอ่ะอ๋อมีสิบสาม
แกหิวข้าวเฉยชิบหายละเลือดลดเรื่อยๆทีนี้
รถนิดเดียวเองพี่
เออ
นิดเดียวผมสุ่มแล้วครับตำรวจจะสุ่มจับใครนะครับเราดู
เออนั่นแหละแค่นั้นนะ
เชื่อใครครับในสี่คนเนี้ย
อืม
ขึ้นรถละ
ไปทางนู้นเถอะทางนี้ยิ่งไม่ไหวอยู่
อ๋อไปทางนู่นแน่
ไปทางนู่นโพ้น
เออไปทางนู่นแน่
ทางพี่ ขออยู่สบายสบาย
ทางนู้นแหละ
ขออยู่สบายสบายอ่ะ
ทางพูนละ
โอ้โหตกใจหมดเลยตู้เซฟ
เจอกันพี่
นึกว่านึกว่า
เจอกันเจอกัน
นึกว่ารถติด
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมมือแป๊บสักครู่แป๊บเดียวเดียว เฮ้ยพี่แบร์ ใช่ใช่พี่แบร์พี่แบร์คันแดงๆแบบนั้นอ่ะ
เอาแล้วมันไปเบิกรถใหม่กัน
ใช่เหรอ
มันวิ่งอยู่สองคนไม่รู้รถเป็นอะไร
มันขี้เกียจซ่อมมันขี้เกียจซ่อมดูทรงละ
แปลกๆว่ะโซวี่ โอเค แล้วไอเนี้ยไอข้างบน
แรงเกิน
สุดๆนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ
เออว่ะ
ไม่นายไม่ถึงพี่
น่าจะขึ้นไม่ได้ว่ะ
เราสามารถรอตำรวจแบบพอขึ้นมาเราชน ได้ปะ
มันก็ได้แหละต้องดูว่ามันจะเหินมันจะมาแรงหรือแค่ไหนอะ
เริ่มไล่กันแล้วว่า
จริง
เฮ้ย
อะไรอ่ะมาจากไหนเอ้า ไปเหินมาได้ไง
วันเลี้ยวไม่ถึง
มันไม่ได้ control อ่ะมันจับเมาส์อยู่มือข้างเนี้ย
Control เมื่อกี้
ไม่ไม่พี่ตอนเนี้ย
อ๋อผมปล่อยเมาส์เลย
มือหนึ่งจับเมาส์ต้องมาคุม control ที่
รู้รู้จะเหินผมผมปล่อยเมาส์เลย
เฮียปล่อยปล่อยไม่ทันเลยดิควบคุมไม่ทัน ยังไงพี่ชอบเหินแบบ พลิกเร็วอะเข้าใจปะ
อ๋อ
แต่มันควบ control ไม่ทันหรอก
เมื่อเช้าไปอันนี้มาเว้ยไป ก๊อปปี้ทาวมา
อืมเป็นไงบ้าง
ดีเลยล่ะ
ดีจัดเลยใช่ปะ
อืมก็ไอ้ที่มันมีการต่อยบัตรหงชุนด้วยไง
เออ
เอ้ยข้างล่างข้างล่างใช่หรือเปล่า
เฮ้ย รับใครมาบ้างอ่ะ
ไอ้ตำรวจประกันตัวโปรเทค
ใช่ไหมเนี่ย
ก็คือคือจับแล้วก็คือประกันตัวให้อีก
ชนชนตูดได้ไหมอ่ะ
หืม รับใครบ้างหรือยัง เนี่ยใครด้านล่างหมดอะ
เนี่ยเราไม่รู้มาอยู่บนหลังคาบ้านแก๊งไหนนะเนี่ย
เอ้ยวันนี้ลูกมานะวะ
มีคนหายแล้วว่ะโซอี้
หึเอา
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้วตูปลา ช่ำ
ไม่รี
ๆตูปลาช่ำ
ไม่รีจบนะ ก่อน ก่อนจบต้องรีนะ ไม่รีมันเป็นแบบเนี้ยอย่างซิงอะพี่บอกเลย
ๆเออ
จีโน่เป็นคนขับเลยก็ได้
ทันทีอะ
จิโน่ขับเลยมันไม่มีอันนี้แล้วไม่มีคนขับแล้ว
ขับได้เต็ม
ไม่มีเงินประกันแล้วนะตอนเนี้ยเงินหมดแล้ว
มีอยู่
เดี๋ยวผมประกันเองก็ได้นะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้จีโน่ประกันเอา
ไม่ไม่จีโน่ฟาร์มส่งแก๊งนึงไงอันนี้ไม่ได้ส่งอะไรเดี๋ยวประกันให้
อ๋อ
มีเยอะ
โอเคพี่โอเค
โอเค เฮ้ยเงินไงมาแล้วเด้งไปแล้ว หึอะไรนะ
ไปทำอะไรมาพี่
หัวหัวแตกโอซีมาเมื่อกี้
อะไรโอซีนะ
หัวแตกโดน
บุ๊ก
แม่งไม้เข้ากระบาลอ่ะ
อ๋อหัวแตกทำไมอ่ะ
เมีย
โอเคโอ้พอแล้วพอแล้วเรารู้แล้วรู้แล้ว
เบียเบียคำเดียวรู้เรื่อง
โอเค
โอเคคือตอนเนี้ยขายได้เลยนะตอนเนี้ย <laughs> โคตรเยอะอะจีโน่ ทั้งน้ำทั้งแฮมเบอร์เกอร์แล้วนะ
เก็บไว้พี่เก็บไว้เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมไปดูด้วย
โอเคมาสูบ
ไม่แล้วไอ้เนี้ยเราไม่รู้อยู่บนบ้านใครนะเนี่ยบ้านแก๊งไหนไม่รู้
อันนี้เหรอบ้านนี้เหรออ๋อเออว่ะ นี่ไงตู้เก็บเขาเบบี้มอนเตอร์
อ๋อไม่ใช่เบบี้มันเตอร์อันนี้ตอบเบบี้
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ไปไปไปที่ประกันเลยเดี๋ยว
เฮ้ย save ไปก่อนดีกว่านะ
เดี๋ยวผมรีไปนู่นเลยนะพี่
ได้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 
พอดีอ่ะเดี๋ยวได้ไปเรเบลได้ไปขอรถ
โอเค ไปจีโน่ อ๋อจีโน่จีโน่ออกแล้วจีโน่ รีเกมคือตอนนี้มีห้าคันอ่ะขายอะไรออกอ่ะอีป๊อปเหรอ
บอกว่าขายอีป๊อปเลยบุคติมันก็อัพเต็มหมดแล้วเอาไว้เก็บของ
อ๋อ โอเค แล้วบัตรนี่คือได้มายังไงอ่ะบัตรเทรด
ซื้อโอซี
โอ้โหย
เอาไปก็ไม่ได้เล่นอ่ะ
น้ำตาลิดเลยนะนี่อย่างนี้
ให้โซอี้ ใช้งานดีกว่าให้โซอี้ไอ้นี้ดีกว่าทำงาน
ดีแล้วแหละ นี่แหละคือเตือนเอ้ยนี่แหละคือตัวเตือนใจ ว่าโซฮัน ยังอยู่กับเราอยู่
โอเค อย่าพูดแบบนั้นดิ
ไม่
เฮ้ยอุตส่าห์ไม่อุตส่าห์ไม่เข้ามาคุยด้วยสองวันนี้แม่งกว่าจะมุฟออนได้บอกเลย
เอา
มันดิ่งดิ่งจัดเลยนะโซอี้ถ้ามันดิ่งเดี๋ยว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุย
อ่าโอเคโอเค ก็มันจริงๆอ่ะกลัวโซฮานหายอะดิ
กลัวเหมือนกันแม่ง เนื้องอกนะเว้ยมันไม่ใช่เล่นๆนะ
จะเลิกพูดมันก็ไม่ได้เว้ยโอ้ย
ยัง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 ไม่ได้กดเงินยังไม่ได้กดเงิน ไปไปไอ้นี้ก่อน เบลล่าง
มันต้อง
จีโน่ไปรอแพทเลย
มันมันต้องขายก่อนไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่บัตรหยุดที่เลเวลล่าง
ไม่ไม่ไอ้รถนี่ไหม
แต่เขาไม่
ขายก่อนใช่ไหมเนี่ย
แต่มันใช่ใช่ไปขายก่อน เฮ้ยเหมือนหมออ๋อไม่ใช่ไอเซนนี่หว่า
หมอ หมอหมอน่าจะไปแล้วใช่ใช่หมอหมอบอกว่าอยู่นะอยู่ได้ไม่ได้นานอ่ะ ขายรถตู้อะจะขายรถตู้อะ
แล้วเก็บอีป๊อปไปเพื่อ
ไม่รู้ว่าไอ้ป๊อปมันกาชาแรกเลยเว้ย
อ๋อโอเค
ใช่
อ๋อได้ได้ได้ <laughs> เก็บอีป๊อปไปก็ได้
โอเค <laughs> ขายแล้ว
<laughs> ไปไป เฮ้ยตำรวจ
หึ อุ้ยมีคนโทรมาแป๊บนึง
ฮัลโหลฮัลโหล
แอร์บเทค
หินหินที่พี่ไปขุดแร่มาพี่ขายหมดยัง
ขายหมดแล้วหึจะเอาไว้ทำไมหิน จะเอาไว้ทำไม
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร ขอได้ไหมล่ะอย่างละอย่างละร้อยสามร้อยอันอ่ะ
ไม่มีแล้วหินอ่ะ
โอเคได้ได้ได้
ใช่
ว่าไง
จกตรงไหน
ได้บุคติยัง
โอ้ยปูน
ยังยังแป๊บนึง
มันไม่ขึ้นจุดให้อ่ะผมก็บอกไม่ถูกอ่ะ
ยังยังยังแป๊บนึง
อ๋อครับ
ว่าจะออกเกมละขี้เกียจไปหานอนเนี่ย
ผมจะรอ
เอางี้
ไม่ไม่ไม่มันอยู่อีก
เอาเอางี้เองเองเปิด แมปขึ้นมามันจะอยู่ตรงเอ่อ ขวาสุดเลย ด้านบนสุดมันจะเป็นตึกแดงๆเองจะขึ้นมันจะขึ้นไปได้ใช่ มันจะเป็นตึกแดงๆตึกเดียวนั่นแหละจุดตรงนั้นอ่ะ
ไหน
อ๋อโอเคพี่ผมเข้าใจแล้วนั้น
ใช่ใช่ใช่ หมดเมืองบนเด้อเองเองไปเลยเองขับตรงไปยาวไปเลยขวาสุดใช่ใช่ตึกตึกเดียวนั่นแหละแดงๆอ่ะ
โอเคครับเมืองบน
เสียงเท่จัด
เสียงอะไรเสียงเอะมาแล้วนะ
หล่อ มันหล่อแบบแบบเด็กๆอ่ะมันไม่ได้หล่อโหดหล่อดูอ่ะ
อ่า โอเคชนเป็นเทีย โทษครับโทษครับ
ขอโทษครับพี่ชาย
โอ้โหเสียง
เกลียดชอบเลย
ไว้ก่อนเลยไปไกลๆเลยเสียงวันนั้น โซอี้กดเงินมาด้วยนะหมื่นหนึ่งอ่ะ
เอาได้เลยไอ้ยตอนนี้มีแล้วมือหนึ่งโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่โซร้องร้องอย่างนั้นสาวๆชอบนะพี่
อย่า อย่าเพชรอย่า
ร้องแบบนั้นสาวๆชอบ
ไม่ได้เพชรไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย อ้อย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 
ไอ้ไอ้ไอ้
อ้อยสาวชอบเลยพี่อย่างเงี้ย
โซอี้ขึ้นมา โซอี้พิมพ์ตามวงเล็บมันเลย
โอเค
มีคนเปิดเลิกให้แล้วว่าเลิกยามงามดีเกาไข่หน้ารถ
ผมผมเจิมรถให้พี่ผมเจิมรถให้
เฮ้ย ต่อไปนี้แม่งไม่ใช่ของเราแล้วว่ะ
เจิมเจิมรถให้พี่เจิมรถให้
เฮ้ย
ไปเบิกดิเก็บรถแล้วเบิกโชว์หน่อยดิ
ทีนี้ก็โซฮันจะอยู่กับเราตลอดไป
เบิกโชว์เบิกโชว์
แต่ของพี่นะพี่ตะ
น้องแพทมี chopper ไหมเนี่ย
ไม่มีพี่
เอา
ครับ
พี่ให้ผมเหรอ
เดี๋ยวมีกี่บัตรเนี่ย
ตอนพี่ฟอง พาราพาราพี่ฟอง
ฮะ
กดเท่เลยทีนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอสองพี่น้อง
อันนี้ยังไงนะเนี่ย โซฮันให้แพทเหรอ
ไม่เอาผมไม่เอา
แพทไม่เอาจะให้ชอปเปอร์ไปขับเป็นกลุ่ม
อ้าว
แพทบอกว่าเออ เดี๋ยวค่อยเป็นภาระโซอี้เอา
<laughs> โอเค ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวพามันซื้อ
ฮาริไม่มีรถทีใช่ไหมล่ะ
เอ่อฮาริอ่ะ
อืมว่าจะเอา อ่าสามซองไว้ที่ฮาริอะ
ตอนนี้ฮารินอนแล้วอะดิ
เดี๋ยวอืมค่อยแบบค่อยรอช่วงบังเอิญที่เจอกันก็ได้
บังเอิญเหรอ
เออน่าจะยากหน่อยละ
โอ้ my god
ไปได้อีกรอบหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
โอเคปะไปอีกรอบหนึ่งกัน
คนละร้านเลยไหมเหรอพี่
งานร้านอ่ะ
เอองั้นร้านคนละร้านเลยไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาปะปะ
เอ้ยไปไปหาหมอก่อน
มาฮะ
เพิ่มเลือด
อ๋อ
เป็นบาง ปวดใจอ่ะจากที่ใจ เข้าใจไหมหมอ
เอาเป็นไร
แป๊บนึงหมออย่าเพิ่งทักผมจะเดินแบบพระเอก
ในในในเมืองนี้มีร้านกี่ร้านอ่ะพี่
เมืองเนี่ยสองล้าน
สองร้านเองเหรอ
สองเอ่อไม่รู้อ่ะสามน่าจะสามไม่รู้ป่ะ รอดูก่อน
บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูร้านปืนก่อน
สิ้นเดือนเอ้ยสิ้นเดือนปะ
เดี๋ยวไปดูซีเคนะ
โอเค เดี๋ยวไปดูร้านด้านในส่วน
นี่ทำอะไร
เจ็ดนาทีป่ะทุกชม อีกเจ็ดนาที รอก่อนแป๊บ
ดูยังไงอ่ะ
อันนี้มันปล้นร้านอ่ะโซฮันเนี่ยนี่เข้ามาดูก่อนดิ
มันใช้อะไรมั่งอ่ะ
ไม่ไม่ใช่อะไรเลยงัดได้เลยเนี่ยเห็นไหมแค่กดรหัสตามมันที่มันบอกจกได้คนเดียวนะ
เฮ้ยอันนี้เป็นเงินแดงเหรอ
ใช่ใช่เงินแดงเลย มีอยู่ห้าร้อยตอนเนี้ย
โอ้โห
ยอดที่มันเหลือนะ
ห้าร้อย
จากสามพัน บางคนมันจะมาแย่งกันเลยเนี่ย ห้านาทีฮัลโหล
ว่าไง
ร้านร้านพี่มันเหลืออีกห้านาทีสี่นาทีเอง
ว่าไง พี่จกร้านพี่เลยก็ได้เดี๋ยวมันมันบ้านซีเจมันมันสองที่มันมันจกหมดแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ จบหมดแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวลองไปเนี่ยได้ไอ้หน้าสภา
สภาโอเคโอเคโอเคเทตามนั้นเดี๋ยวพี่รอ
จกเสร็จแล้วไปบ้านกระจกก็ได้พี่
บ้านกระจก
ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้หลังคากระจกอ่ะที่เราชอบเหินเข้าอ่ะ เมืองขอพรอ่ะ
อ่าอ่าโอเคโอเค อยู่ไกลจังเลยอะ
ไม่ไปรวมนู่นเลยก็ได้ไม่โดนตำรวจจับหรอกตำรวจอยู่ไว้หรอก
โอเคได้ได้ เออได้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 เจอกันที่นู่น
โอเคโอเคโอเคฟังให้หน่อย
โอเค ฟาร์ม <laughs> งานข่าวดีละก็ฟาร์มบ้างอะ บางทีฟาร์มไม่เต็มระบบอะนี่แหละว่าจะมา run ช่วงดึก
เอ้า ตกใจ
กลัวรถหายกลัวรถรุนรีอ่ะ
<laughs> ตกใจหมด
ต้อง save ไว้ก่อนอ่ะ จกได้แล้ววะ
จบเลย
เรียบร้อย รอที่หน้าร้านเลยเดี๋ยวมันเด้งออกไปหน้าร้าน
ซื้อล็อกรถ
ใช่ล็อกรถ รอจ้าซื้อเด้งขึ้นโอ้โห เอาวะท่านผู้ชมเอาสุดบอกเลยอันนี้
โซอี้กี่นาทีอ่ะ
มันสองดาวอ่ะ นาทีละหกรวมกันเป็นสิบสองนาที เหมือนโพเงินแดงเลย ติดสองดาว อยากเหินไปนะไม่เสี่ยงดีกว่า
ให้ให้ตอบมั่ง พี่โดนตำรวจไล่อยู่น้อง
อะไรอ่ะ
คุยโทรศัพท์อยู่
เอไอแพดอ่ะ
เปิดมาถึงก็โดนไล่อยู่สองรอบแล้วเนี่ยน้อง
เหรอ หมายถึงอะไรนะไม่ไม่ได้ยินอ่ะ รอไว้ก่อน <laughs> อะไรนะโซฮัน
วันนี้พี่แค่มาขายรถเฉย
อ๋อแบบนั่งรถแม่ง วงไม้มันอันนี้ไหม
ๆโอ้ร้องสิบนาทีที่แล้ว พี่โดนไล่แม่งเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย หายละ เออ
เอาเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะว่าจะโดนจับไหม ถ้าโดนจับมาประกันด้วย แต่พี่อยู่ได้แป๊บเดียวนะ โอเคเดี๋ยวไปวางสายก่อนมาละไอ้จุกโทรมา มันจะอวดไงว่าแก๊งแสงอุตสาขึ้นแก๊งแล้ว
อ๋อขึ้นวันนี้อ่ะ
ขึ้นประมาณสองวันแล้วมั้งวันที่เรา
อ๋อ
บอกลา
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยใครมาซะเยอะ
อุ้ย
อะไรอ่ะชื่อคุ้นๆว่ะ
อู้เด็กเกรียนว่ะ
ตอนเรารับเรื่องพี่นะผมเห็นเข้ามาอยู่
เกรียนว่ะ
ไม่ตอนเรารับเรื่องพี่นะผมเห็นมันมาอยู่อ่ะมาเลย
เออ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 
เป็นไงเป็นไง อาสามห้า
ไม่เฟี้ยวไปเจ้า ตอนนี้
โซอี้เหลือกี่นาทีอ่ะ
ห้าสิบสองวิ แต่ต้องเหลืออีกดาวนะ นับใหม่
ได้ได้
กี่กี่กี่บาทวะ
ไม่ น้องแพทโดน
ได้มากี่บาทเดี๋ยวดูก่อนได้มาสองร้อย สองสองร้อยยี่สิบ
เก็บไว้ในรถเลย
มันเก็บไม่ได้
อ๋อมันต้องร้อยดาวหมดก่อนใช่ไหม
ใช่
เออน้องแพทไปแล้ว
โอเค อืม คุยกับเรวดีดิ
เออบอกคุยกับที่รักแล้ว
เออ
ฝากบอกพี่โซด้วยว่า
มันครบแล้วครบกันแล้ว
จริงเหรอ
ตอนรอตอนรอรับเคสแล้วรอกัน
เขาหมดแล้วเหรอ
ใช่ครบกันแล้ว
ไอซีอะนะหรือว่า
โอซี
เฮ้ยข้างหลังนั้นใครอะ
โอเทค
ตำรวจอะ
น่าจะโดนแล้วล่ะ
เฮ้ยไอแพทเนี่ยไอแพทเอาสุด
<laughs> เออแพ้เราสุดแต่รอตัว S
ครับหยุดนี่คือการ
กับตัว B นั่นละ
พี่โซกิฟกล่องซ่อมให้หน่อย
ตำรวจมานะเองไม่ไปหรอตำรวจรับเคสพี่แล้ว
เออก็เรื่องของมันดี ผมได้มาพันห้าเองอ่ะ
อืมดีแล้ว
เดี๋ยวแล้วอะไรพี่ หาหาตีมาเคียงของผมอ่ะ
คือยังไงจะไม่ช่วยกัน
ไม่ช่วย
โอเค
หมายถึงช่วยไม่หมายถึงช่วยอยู่
อืม
แต่แบบว่าหาเงินแดงเก็บไว้ไว้ตีมาเชียงผมโดยเฉพาะอ่ะ
ตำรวจมาแล้วนะ ตำรวจมาแล้วนะ
เออมันมามันมันมันขึ้นไม่เป็นหรอกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ใช่เหรอ
เออมันขึ้นไม่เป็นหรอกขึ้นไม่เป็นเดี๋ยวผมบัฟให้อ่ะอ่ะมันไม่รับเวทผมอ่ะเดี๋ยวผมบัฟมันตกรถให้อ่ะ
ตำรวจมา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกเลยมัน มันขึ้นไม่เป็น
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะไอ้โปรเทค
การยิงบนอากาศด้วยนะ
เนี่ย
โคตรโหดอะตำรวจยิงคมจัด
จริง
ครับตอนรอเหินมาใหม่นะครับ
บัง บังรอให้หน่อยได้ไหม
เลยกี่วิอะ
สามสามนาที
ไอพี่ถอยหลังถอยหลังถอยหลังมันมันตั้งเหินมาดีแล้ว
เราชนเลยบัมลงไป เลยบัมลงไป
สองคันสองคันสองคัน สองคันหรือคันเดียวไม่รู้เดี๋ยวผมชนให้พี่ไม่ต้องชนหรอก
มันล็อกเป้าอะไรยังไงวะเราเนี่ย ยิงกลางอากาศเลย
เออคิดเหมือนกัน
ตกเหรอนั่นไงด้านหลังพี่
คันนั้นรถใครอ่ะโซอีรถของ มันเองเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เออมันขับบ่อยจัง ขับวนเราเหินขึ้นใหม่ซะอีก เฮ้ย นิดเดียว เฮ้ยโซอี้
ลูกเสา
ทางตรงเราแพ้มันเว้ยมันอยู่ข้างหลังนะโซอี้พยายามซิกแซกเรื่อยๆอ่ะ
ใช่เหรอข้างหลังอ่ะ
เออข้างหลังเลยทางตรงเราแพ้มัน ต้องซิกแซกเรื่อยๆอะเพราะมันบูทได้ตลอดเลยไง กดในตัดไม่หยุดเลยรถตำรวจอ่ะ ทางเลี้ยวไปเรื่อยๆรถเดียวกันแม่งก็ตามมาเถอะว่า ไอ้นี่ไง เอ้า อะไรอะนะลงรถกันทำไมอ่ะ
เออจริง
ไปเลยเราไปไกลเลย
เหินใหม่แม่ง
อ้าวทำไมลงอ่ะ
สี่สี่สิบวิ
สี่สิบวิอ่ะ
สามสิบวิแล้ว
ไปล่อเสือหน่อยเว้ย อุ้ยไม่ไม่ต้องการแบบนี้
<laughs>
<laughs> เกือบ
เกือบแล้ว
นี่โซอี้ไปอยู่ที่งัวเลยป่ะ เดี๋ยวไปหาจุกด้วยที่งัว
โอเค โอเคครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะอืม หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะไปเลี้ยงบัวแล้วก็ไปพาเอ่อโซฮานไปอำลาเนาะอืมก็จะบอกไว้ว่าเออที่จะบอกตอนอันนี้เนาะตอนอยู่ในตอนอยู่ตอนอยู่งัดร้านนะที่จะบอกอะตอนนั้นอะแต่ไม่ได้บอก <laughs> ก็คือโซฮานน่ะ เขาป่วยนะขออนุญาตเลยแล้วกันเนาะโซฮานเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันเนาะให้คนดูได้รู้เนาะอืมว่าโซฮานเป็นอะไรเนาะก็คือโซฮานน่ะเป็น เนื้องอกนะเป็นเนื้องอกในลำไส้ นี่แหละประมาณนี้เลยแหละนะอืมก็เลยต้อง ได้รับการผ่าตัดนะครับท่านผู้ชมนะ โซฮานจะผ่าตัดสิ้นเดือนนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าโซฮานจะได้เล่นหรือเปล่า นะเพราะว่าการฟักพักฟื้นก็ใช้เวลาแล้วนะอืมช่วงนี้จะไม่เห็นโซฮานเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะอืมที่จริงจะไม่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเหมือนจะแวะมานิดเดียวนะน่าจะไม่มาเลยแหละ <laughs> น่าจะพักฟื้นนะพักฟื้นพักตัวทำตัวให้แข็งแรงอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้พร้อมในการผ่าตัดเนาะอืมโซฮาน นะครับอืม ก็นะทุกคนที่ดูถึงตอนนี้อยากให้กำลังใจโซฮานสักนิดนึงนะครับ ให้กำลังใจโซฮานโซฮานจะได้มีกำลังใจเนาะขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอแล้วนะครับอืมคนละหนึ่งไลค์นะครับถ้าคนดูดูถึงตอนนี้แล้วนะครับขอคนละหนึ่งไลค์จริงๆเป็นกำลังใจให้โซฮานเนาะท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอืมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเคครับ บ๊ายบาย